ติดขัดเล็กน้อยในการจัดไป <laughs> ยังแจ้งข่าวไม่รู้เรื่องเลย
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ พบกับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนะครับ channel ที่ 4 แล้วอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งมาเจอนะก็วันจันทร์ไปจัดอาแปะกันเลยดีกว่าครับ <laughs> นี่ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ได้เล่นสูตร เบสิกมานานแล้วนะเอาวันนี้ลองจัดทุนต่ำๆดูสัก200ละกันเพราะว่า ค่อนข้างที่จะลงง่ายอยู่แล้วนะแต่บางคนเขาอยากดูแบบเนาะๆหน่อย <laughs> พี่เป็ดอยากดู100 200ก็จัดไปเอาสัก200นี่แหละกำลังพอดีมือจัดไปหนักๆเลยครับเบ็ด10นี่ไงตังเหรียญมาโปรยทานมาแต่วันแรกเลยเอาอย่างนี้ก็สวยนะถ้ามีอีก 3-4 ทีก็หยุดเลยนะจัดไปก่อนก้อนทองมา ทำไมไม่เปิด <laughs> bet 75เลยวะ <laughs> รับรองนะไม้เดียวจบเลยก็ตาม basic เลยปกติเนี่ยต้องเริ่มที่ 2.5 เท่านั้นนะสำหรับทุน200ทุนน้อยๆอย่างนี้แต่อันนี้พี่เป็ดอยากเล่นอะไรบ้าๆบอๆบ้างก็ตามภาษา <laughs> แล้วแต่ดวงนะถ้ามันไม่รอดถ้าทุนต่ำๆอาจจะต้องหลายไม้หน่อยไม้แล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้อ้วนก็มาช่อง1ช่อง2ในช่อง2ช่อง3ช่อง1หายไปไหนก็ไม่รู้เอาเฮ้ยอย่างนี้คึกคึกคึก <laughs> ของได้มาอย่างนี้ดีเลยจัดไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องซีเรียสสำหรับอาแปะนี่ของแง่นะยังไงพี่เป็ดก็ว่ามันต้องลงสักทีแหละแต่ถ้ามันไม่ลงก็อย่างที่บอก <laughs> ค่อยๆเติมเข้าไป <laughs> ทำเสียงเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันรู้อ้าว ก็ใครจัดยังไงก็ว่าไปนะฮะคลิปนี้เล่นประมาณ 10 โมงนี่แต่ว่าวันนี้อาจจะตัดช้าหน่อยตามสไตล์นั่นแหละหลายงานเหลือเกินในวันพุธที่จะถึงนี้นะฮะในรอบค่ำ Line Official Account เขาแจ้งมาว่าจะมีการปิดปรับปรุงนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการ ติดขัดเล็กน้อยในการจัดไป <laughs> ยังแจ้งข่าวไม่รู้เรื่องเลยคือ Line Official เขาจะปิดปรับปรุงก็แหละ5 ไอ้ 2 4 ทุ่ม มั่วเวลาจริงเลย4 ทุ่มถึง6 โมงเช้านะฮะก็เพื่อนๆก็ พยายามตามข่าวหน่อยแล้วกันนะวันพุธนี้นะเอ้าจัดไปแล้วไอ้อ้วนลงที่ bet 20กับทุน200บอกเลยครับลอยอย่างนี้ตัวลอยเลย <laughs> โคตรสบายใจแล้วแต่มันเนี่ยปล่อยให้มันว่าว2 ทีก็จะไม่บ่นจะไม่บะไม่ด่า <laughs> ขำว่ะ <laughs> โอเคก็สูตรธรรมดานี่แหละหมุน5 ครั้งขึ้นไปนะพอมันบวกเราก็สวนขึ้นไปทีละ5ทีละ5นะฮะแต่อันนี้พี่เป็ดเล่นแบบคึกคักคึกคักหน่อยเริ่มต้นที่ bet 10เลยทุนต่ำๆจริงๆก็เริ่มที่ 2.5 หรือ 5 ก็ได้นะครับดูเป็นช่วงๆคือช่วงนี้แจกจริง <laughs> เข้ามาจริงครับเอ้าดูก่อนตามสไตล์ฮะคูณ100มันต้องไปสักไกล 2,000 จะดีใจโคตรๆเลย <laughs> ทุนเราต่ำมากนะหลายคนถ้าไม่ลงแต่แรกนี้ทุนต่ำๆมันซีดเหมือนกันนะมันหมดไวอ่ะเอ้านานๆจะเห็นพี่เป็ดเล่นทุนน้อยๆทีนึงเอาแบบ basic ก็ประมาณ302อะไรประมาณนี้นะอันนี้200ถ้วนเลยครั้งแรกเอาจัดไปขอไก่แต่ก็ทีหน่อยจะยิ้มยิ่งกว่านี้อันนี้ก็1,000แล้ว <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเหลืออีก3 spin เลย ลุ้นหน่อยจั๊วเข้าไป <laughs> โคตรไววันก่อนก็สูตรอะไรก็ไม่รู้นะไวๆนะสูตรประหยัดของเราสำหรับคนงบน้อยก็ work นะ เอา ก็ดีไปนะมันลงก็ดีใจไปช่วงนี้แจกจริงครับปะแปะถึงพี่เป็ดจะไปติดโรมาเอ็กซึ่งน่าจะเล่นให้ดูในวันพรุ่งนี้แทนแล้วกันนะ ใช่ไหมใครไปจัดโรมาเอ็กหนักๆมาบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้พี่เป็ดฟังในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยแล้วกันนะน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูห้ามทำตามนะครับ1534เอ้าเกลือนิดๆแต่ก็ไม่ได้เกลือมากเพราะว่าเราต้องถ่อมตัวหน่อยหนึ่งว่าเราทุนต่ำ <laughs> เอ้ามันจะไปถึง 2,000 ไหมหมุนบาๆไปเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้มันลอยแล้ว จัดไป หุยถ้ามันสัก 1,500 คงต้อง landing นั่นแหละแต่ถ้าเกิดมันจัดไปจัดไป อุ้ยสิงโตอยู่ที่ทางเฮ้ย มาเว้ยมาเว้ยจะไปถึง25ไหมถ้ามัน ได้นะถ้ามันบวกอีกหน่อยน่าจะจัดขึ้นไป แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วปรับมันขึ้นมาเลยนะฮะก็อย่าลืมหลังจากออกจากโบนัสเกมพี่เป็ดจะหมุนต่อทันทีโดยยังไม่ปรับ bet ขึ้นก็คือนับ5มันอีกรอบนึงทำไมพูดติดขัดเลย <laughs> สมองไปแล้วได้แล้วไง <laughs> ดีใจนะเอา วิไม่นึกว่านาวแปะโถ่เอ้ยเอาโอเคหมุนต่อไปเรื่อยถ้ามันลงก็ดีไปนะ ไม้สองถ้าแบบประมาณนี้ซึ่งจริงๆมันน่าจะไปที่เฉียด2,000ใช่ไหมแต่ถ้ามัน 1,500 อย่างนี้ ไม้ที่2อาจจะมาได้นะแต่ถ้าเราหยุดก่อนเราก็เอาแค่นั้นก็พอ อย่าไปโลภมากเชื่อไหมพี่เป็ดเคยตามแล้วก็หมดให้เพื่อนเพื่อนดูแล้วก็ขำกลิ้งกันไปใช่ไหมเอ้าอย่าไปตามมันเยอะนะหลายคนชอบไปเล่นต่อเนื่องกันล้อเล่นติดๆกันเนี่ยมันแพ้พี่เป็ดเตือนตลอดเลยนะยั้งมือไว้หน่อย25ลงไหม <laughs> คันมือว่ะมันลงมาสวยนะมันโปรยมาแต่แรกมักจะได้นี่ไก่เลี้ยง <laughs> มาเว้ยวันนี้มาเว้ยคึกเลยแต่วันแรกของสัปดาห์นะฮะ จัดไป <laughs> ยังได้อยู่อีกทีสองทีดูยอดเตี้ยมันลงช่องสองช่องสาม <laughs> เฮ้ยมัน แมวหน้ามึนจริงๆถ้าอยากหมุนต่อจริงๆแล้วอยากให้มันลงอีกรอบนะลองปรับเป็ดต่ำๆแต่อันนี้คือพี่เป็ดไม่ได้หวังนะพี่เป็ด landing แล้วคือจะจบเกมแล้ว ดูดิ2ได้ 2.5 เว้ยเกินเกือบลั่นถ้ากดไปนี่หากลิ้งเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเอ้าได้เท่านี้รีบออกครับเดี๋ยวคันมือ อ้าวเป็นวันจันทร์ที่ดีเลยแหละ เปิดศักราชมา <laughs> พรุ่งนี้เจอกับโรม่าเอ็กดีกว่านะ แต่สลับกันพยายามสลับกันช่วงนี้พี่เป็ดบอกเลยครับ ติดมันจริงๆเลยไอโรม่าค่ายจีหลีเนี่ย ไปแล้วครับ bye bye โชคดีทุกคนครับ มาไวเหลือเกินนะ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ